สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีที่ฮักทุกคนนะจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับวาสนาพาลุย พาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าแล้วจ้า เอาเบิ่งบรรยากาศ เป็นหมอก
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้หมอกดีดี บรรยากาศ
เอาไหม บ่ทันได้เห็นอยู่ มากับพ่อบ่าวเขตจ้า
สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว มาเนี่ย พ้อกันถึงโคก โอ้ย บรรยากาศสวย
เอาจ้า ลุยเลยจ้า เบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้เฮาสิหมานบ่ พ้อแล้วจ้าพี่น้องเนี่ย
ป๊าด โถ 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 โถ
หมานแล้วจ้า
ป๊าด พี่น้อง ไข่บักใหญ่เลยนะ สะอาดซ้ำ ฝนบ่ตกอะ
มันเป็นตะหมอกก็ซื่อเนาะมื้อนี้
พุ่นน่ะ กระตาใส่กันพี่น้องเลย โอ้ ครับ เก็บแบบสะอาดสะอาดได้พี่น้องเอ้ย
ถมหลุมไว้นำแน่เด้อนั่นน่ะ เป็นโบกอยู่
พี่น้อง
ลุ้นให้เต็มตานี่เนาะจ้ะมื้อนี้ ไปจ้า
ปล่อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยว
นี่จ้ะ เอาสิให้เบิ่งก่อน เอาพี่น้องมันก่อนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องมองแตงแมงอยู่เนี่ย
แล้วกะบาน
มา
เอา เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย ออกยากเด้
ติดฮากเห็ด โอ้ย งามหลายพี่น้อง อันนี้
บ่เอาเบ้าดอก เอาไว้ เอาโลด งามอยู่ งามอยู่เนาะ โอ้ เสียงท้องฮ้อง คือสิหิวแต่เช้าเด้อ เอา บ่หินออกก่อน
เสียงพี่น้องแตกสวดๆมาแล้วบาดนี้
เพิ่นบ่ฮู้ดอกหม่องเนี่ย มีคนลงมาดอก
อีกบานหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เกิดอยู่เงาเพชรเนี่ย
เอาแน่เด้อ กีบมันน่ะ เสียดาย ขาเป็นพุ่นเฮ็ด พ้อไข่เด้อพี่น้อง ก็ไข่จะยาวมาเลย เพิ่นเบิ่งเพิ่นเหยียบ
ว่ามันพอได้อยู่ดอกเว้ย
ห้อยเหยียบไหม นี่จ้ะ นี่ก็ไข่ นี่ก็ไข่อีกพุ่นน่ะ เอาพ่อมาเขตลงมือ
ข้าวกันพี่น้อง
ลงมือ ลงมือ มันซ่อนไข่ใหญ่เนาะ
ไข่ใหญ่ดี ดินทรายมัน ทรายไอ้ ดินทรายดำ มันซุ่ม มันเลยไข่ใหญ่
แค่นั้น อันนี้ว่ามีตอง
นี่ห้องไข่น้อย ว่าบ่น้อยดอก
บ่น้อยแล้วตอนนี้ ไข่ตัวบ่เหยียบ เบิ่งอันนั้นถืกไม้เคี่ย ฟงลงรถ
โอ้ย เขาเจ้าเหยียบพี่น้องเอ้ย ว่ะ <laughs> อันนี้ตน
บ่เห็นนี่แหละ แล้วก็สิอยู่ใบตอง เอาทมตรงนี้ก่อน
โอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง หมู่นี่
ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่กันบัดนี้
โอ้ย งามเนาะ พ้อบ่าวเขตทื่นแล้วพี่น้อง ฟ้าวหลาย
ฟ้าวเด้อพี่น้อง
มันนำเห็ด ดกสมใจอยู่หม่องเนี่ย เอาเบิ่งไข่แล้วไปเบิ่งบานพี่น้องมาเนี่ย ก้อนนี้อีกก้อน
อีกอันหนึ่งพี่น้อง
นี่ซ้ำนี่ละงาม เสียดายหลายบานเบิด
บานนี่พี่น้อง โอ้ย เสีย จักบาน
หกบาน
หักเอาเลยเนาะ
หักเอาเลย จิ้มเบ้า จิ้มเบ้า เออ นั่นละ อีก
โอ้ย ขึ้นอยู่กลางกอเพชรพี่น้อง
เอาจ้ะ เอาเลย
โอ้ ฮากเพิ่นเหนียว ป๊าด อยู่ในร่องหินนี่จังได๋นะ
ขึ้นทางพี้บ่
บ่ได้จ้อย
เออ บ่ได้เว้าก็บ่เอา มันเปลี่ยน อีกสองอัน จุ่มงามๆ นะพี่น้อง งามเลยพุ้นน่ะ ซ้ำนี่ล่ะมันงามเห็ดอะ โอ้ ฮากลึก
ป๊าด พี่น้อง แหย่กอเพชรว่ะ
ลองสิถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อ นี่สอง
ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อผม
แล้วก็อีกพี่จ้ะ นี่อีกสอง งามๆเลยจ้ะ อันนั้นเราอยู่ผู้เดียว พี่มีหมู่เป็นครอบครัว สามอันจ้ะ มาลงมือเก็บกันเฮา
โอ้ สะอาดดีหลายพี่น้องเอ้ย
อยู่ในดงเนาะ อยู่ในฝนบ่ตกพร้อมละ สิฮอดดอนพุ้นแห้งๆเด้อบัด
โอ้ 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 สิของแค่ลม
อย่าล้มเด้อ สวยงาม เรื่อยๆ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย
บักใหญ่เนาะ
พุ้น
เห็ดระโงกเหลืองหลายจน โอ้ บ่ได้เว้าเลยจ้ะ อันนี้ก่อเพชร หนีบคักหลาย อันใดก็บ่เอา อีกจ้ะ อันนี้ก็จักสิได้บ่ ทางล่างเพิ่นก็ได้ โอ้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอกเบ้ามันน่ะ กอเพกฮัดคัก สองจุ่ม นกยูง เห็ดระโงกขาว อีกสองอัน เห็ดระโงกขาว เห็ดผึ้งแดง นกยูงสองตัว งามๆจ้ะ ไข่ใหญ่ ไข่โทน อันนี้ไข่สามัคคี สามไข่ จุ่มงามๆ โอ้ย เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ เห็ดระโงกเหลือง บ่เอาเบ้าดอกเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้ะ มันเปื้อน เอาไปกะล้างบ่ได้ดอกจ้ะ มันมุดอยู่ในดิน ดอกน้อยน้อย นี่จ้ะ ว่าสิบ่ได้พ้อแล้วอีกแล้ว โคกนี้บ่ค่อยมีปานใด พี่น้อง เห็ดอะ เห็ดเต็มตาแล้วจ้ะ เห็ดระโงก แต่เห็ดระโงกมื้อนี้ เอฟซีตีบ่ได้กินดอกเด้อ เห็ดเผิ้งอะ ไข่บักใหญ่จ้ะพี่น้อง
ไปพุ่นละมา มันบ่ได้
พี่น้องเอ้ย มันงามคักงามแน่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับคนเลยพี่น้องจ้ะ
เออ ซ้อนเนาะ จุ่มบักใหญ่เว้ย ข้าไปเก็บเอามันเนี่ย นี่เฒ่าแล้ว
กะทิมาแล้ว
โอ้ย ไม่ว่าล่ะ บ่เฒ่าเบิดเลยนะ
จังหวะ เฒ่าบ่
กลางแดดเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เก็บกะลายตาคือกันละ แดดจ้ามื้อเนี่ย
โอ้ย งามเป็นจังพี่น้อง เบิ่งเนาะ พุ่นน่ะ
จ้า ไข่ห่าน นกยูง พี่น้อง มาเบิ่งผลงานเฮาจ้ามื้อนี้ ตานี่สิเป็นเห็ดระโงกจ้ะ เห็ดระโงกตูมไข่บาน อันนี้สิเป็นรวมๆ เห็ดผึ้ง เห็ดระโงกจ้า นี่ตาเนี่ย กะหมานอยู่ดอกเนาะจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับวาสนาพาลุยแน่เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาติดตามรับชมจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ออนซอนเห็ดระโงกพี่น้องบ่อยากลงโคก